ฮัลโหลมีปลาคอด้วยจ้า
บา
โอ้ยจะเปลี่ยนร่างเหรอ
ไม่ใช่หมา
โอ้มีปลอกคอแล้ววะ คอไม่มีนะมีปลอกคอแต่คอไม่มีอ่ะยังไงอ่ะ
FC ว่าเหมาะสมไหม
เออ
ดูดีไหมเขาเรียกว่าเป็นสง่าราคีมั้งมึง
<laughs> อุ้ยมีที่ติดตามตัวด้วยเนาะมึงนี่เนาะ
นี่ปลอกคอเขาจะเรืองแสงนะเวลามีแสงส่องมันจะแวบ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 นี่
เออ กันรถสวบเหรอ
เหมือนจราจรที่เขาใส่เสื้อกันนะ
อ๋อ รถก็จะมาถึงปุ๊บก็สวบพอดีเลยเหรอ
จะได้รู้ว่าตายตรงนี้อุ้ย
<laughs>
อาโรกิบะ
เอาโอ้กิบะนี่เดี๋ยวแม่น้องจะทำให้ดูว่าวิธีว่าลูกเราอยู่ตรงไหนเนี่ยเราไปโหลดแอปโหลดอะไรมาก่อนเนาะเขาจะมีวิธีบอกนี่เข้าไปเลย
เอามันมีเสียงร้องใช่ไหม
นี่ดำเกริงดำเกริงเห็นครั้งสุดท้ายวันนี้ใกล้คุณหูใกล้คุณตัวด้วย ใกล้มากเลยเนี่ยดำเกิง <laughs> ใกล้เกินไปป่ะ เนี่ย
นะกดส่งเสียงดิ
กำลังเชื่อมต่อเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะจ่ายค่าเน็ตมั้งป่ะแม่มึงอ่ะ <laughs> เนี่ยมันกำลังเงี้ยครับ นี่ ได้ยินเสียงอย่างนี้แล้วเราก็จะรู้ว่าลูกเราอยู่ตรงไหนก็ดูแผนที่ใช่ไหมมันจะมีแผนที่อยู่เนาะ นุชดาปากนี่ไง
ติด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 ตูมมึงอะไอ้เกิง
<laughs> ระเบิดทั้งแม่ทั้งลูก
พร้อมแล้วใช่ไหมพร้อมที่จะไปเผชิญแล้วใช่ไหม
พร้อมที่จะเทสเสียงแล้วใช่ไหม
พร้อมที่จะไปลุยแล้วใช่ไหม